ภาพกราฟิกจาก จิสด้า โดยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีอวกาศ ใช้ระบบการจัดการจราจรอวกาศในการติดตามและคาดการณ์การตกของชิ้นส่วนจรวดลองมาร์ช ห้าบี วาย สี่ จะเห็นการโคจรของชิ้นส่วนจรวดลำนี้ที่กำลังจะตกสู่พื้นโลกในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ชิ้นส่วนของจรวดลองมาร์ช ห้าบี วาย สี่ ที่ตกสู่พื้นโลก อาจจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยได้เนื่องจากว่าวัตถุอวกาศนี้ผ่านประเทศไทยทุกวันเลยค่ะ อย่างวันนี้วันที่ สาม พฤศจิกายนก็จะโคจรในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพาดผ่านบริเวณพื้นที่บางส่วนของจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน หนองคาย อุดรธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะวัตถุอวกาศของจรวดลองมาร์ช ห้าบี วาย สี่ กำลังโคจรสูงจากพื้นโลกโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร และมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ตัน แต่ในระหว่างที่วัตถุอวกาศกำลังตกสู่โลก จะมีน้ำหนักน้อยกว่านี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีบางส่วนถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศสำหรับจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดตกของชิ้นส่วนจรวดยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด จะสามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำก็ต่อเมื่อวัตถุอวกาศอยู่ห่างจากพื้นโลก โดยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ยิ่งใกล้โลกเท่าไหร่ก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นค่ะ การแจ้งเตือนชิ้นส่วนจรวดตกสู่โลกในครั้งนี้ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีอวกาศของ จิสด้า จะใช้ระบบจัดการจราจรอวกาศที่ทีมนักวิจัยของ จิสด้า พัฒนาขึ้น ทำการวิเคราะห์ติดตามและคาดการณ์ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ ถ้าหากพิจารณาถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยณวันนี้ มีโอกาสได้รับผลกระทบเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากแต่ว่า จิสด้า จะติดตามสถานการณ์และพื้นที่ที่มีความเสี่ยงของการตกของชิ้นส่วนจรวดนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปค่ะ สำหรับปฏิบัติการของ Long March ห้าบี วาย สี่ ในครั้งนี้ เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อที่จะนำโมดูลเหมิงเถียน มาเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศเทียนกง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้นักบินอวกาศ ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์และการวิจัยบนอวกาศ อย่างเช่นการทดลองด้านฟิสิกส์ ของไหล วัสดุศาสตร์ เทคโนโลยีอวกาศ แล้วก็อื่นๆค่ะ